สวัสดีค่ะ ชื่อนันทภร บุญอุ้ม อยู่เอกพลานามัยนะคะ ชื่อกิจกรรมก็คือการวิ่งเก็บของ แนวคิดก็คือ การเรียนพละศึกษานะคะ จะมุ่งเน้นให้นักเรียนเกิดการเคลื่อนไหวก็คือการเล่นเกมและการออกกำลังกายนะคะ จึงได้นำการวิ่งเก็บของเข้ามาใช้ในการสื่อการเรียนการสอนวิชาพละศึกษา เพื่อให้นักเรียนเกิดการพัฒนาทางด้านร่างกาย หรือความเร็วหรือการเคลื่อนที่ไม่มากก็น้อยค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ เพื่อให้นักเรียนเกิดความคล่องแคล่วว่องไวและการทรงตัวนะคะ การใช้นะคะก็คือจะวิ่งจากจุดที่หนึ่งมาจุดที่สองเพื่อหยิบตัวจากจุดที่สองนะคะ ผลที่จะได้รับนะคะก็คือได้สร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขาและความคล่องแคล่วว่องไว เพื่อให้ผู้เรียนมีประสิทธิภาพในการเรียนมากขึ้นค่ะ